ปลากินดียังวะวันนี้วะ
อืม
เออ ปั๊บโยนปั๊บโยนกินปั๊บอือหือ
เมื่อถึงฤดูกาลนั้น มาอีกแล้ว ปลากระบอก ข้าว ยามเย็น ไอ้โกะก็มีโกะเข้าแล้วครับ
แบบไหนวะโป๊ะเลย
นี่ไงตัวลายๆเหมือนสลิดนี่ไงโกะ
อ๋อเรียกโป๊ะใช่ไหม
ไอ้โกะไอ้โกะ ที่ทิ่มปวดๆเนี่ยแต่
จำชื่อมันไม่ค่อยได้
แกงส้มอร่อย ทอดราดพริกก็อร่อย ทางใต้ก็แกงเหลืองกัน
สวัสดีครับผม
ออกออกออกขึ้นมาเหรอออกเว้ย
เฮ้ยได้เฉย
เออ
มันลากเข้าใต้นี่ไง
<laughs> ตะกับ เออ
อันนี้เรียกอะไรนะ
ตะกับลาย
กับ
อืม ตะกับลาย กับลาย ปล่อย ครับ ถี บ้านริมน้ำเจอกันอีกแล้วครับ อ่า ช่วงยามเย็นครับหลังจากเสร็จจากงานในบ้านเนาะมานั่งตากลมอยู่ระเบียงบ้าน กันอีกเช่นเคยนะครับปีนี้ทริปแรกของเรา นะครับมา ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ รอนะครับนะมา มาอัปเดตให้ชมอีกเช่นเคยครับ ช่วงนี้ฤดูน้ำแห้งกลางวันนะครับน้ำขึ้นตอนเย็น เอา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  โดนอีกปลาอะไรวะ โกะไอ้โกะอีกแล้วเหรอ โกะอ่า อือโกะอีกแล้วเอออ่าอย่าอย่าอย่า ปีหกแปดนะจ๊ะทริปนี้จะเป็น นะครับ นี่ อ่าวันที่หกเดือนหกช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีสี่สิบเก้าวิห้าสิบวิ นะครับตอนนี้อยู่ที่ทะเลแสมสารระเบียงบ้านอีกแล้วนะครับ ทริปแรกทริปแรกนะครับมาอัปเดตให้ชม นะครับตามใจ เอฟ ซี ทางบ้านครับมา เดี๋ยวถ่ายให้ชมครับโดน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  โดนอีกแล้ว น้ำมันขึ้นเนี่ยป่ามันเข้าอะไรเยอะอืมไอ้โกะไอ้โกะ
ใช่
โกะอีกแล้วเหยื่อที่ใช้จะเป็นเหยื่อกุ้งนะครับเบ็ดเบอร์ห้า นะครับเบ็ดเบอร์ห้า อืม ปีนี้ก็ใส่แมทเหมือนเดิม ดูครับไซส์สวยๆปลากระบอกได้มาสามตัวครับกินเบ็ด กระบอกก็สามตัวนะครับโกะไซส์สวยๆ ตกได้เฉพาะน้ำตอนช่วงเย็นๆครับกลางวันน้ำมันแห้งน้ำแห้งหลุดโขดไปนู่นนะครับออกไปนู่นแล้วตอนเย็นๆเขาก็จะเข้ามาเล่นหาอะไรกินชายฝั่งตาม ธรรมชาตินะครับ อุดมสมบูรณ์ครับ
เฮ้ย
เดิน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 
โยนเป็นกินเลยอะ
เออ อย่าได้ ให้แม่บ้านเขาตกครับผมโดนไม่ได้ผมแพ้ทิ่มปวด แม่บ้านเขาไม่แพ้ ถ่ายให้ เอฟ ซี ทางบ้านได้ดูกัน นี่สดๆหย่อนเป็นโดนหย่อนเป็นโดนครับ โอ้โหถังไม่ใช่เล็กๆนะครับ <laughs> ถังใหญ่ด้วยฟางด้วยฮ่าฮ่า ไอ้โก้ลายครับไอ้โก้ลายทิ่มมาไม่ต้องพูดถึงนะครับใครที่แพ้แบบผมนะโอ้โหขอบอกเลยห้าชั่วโมงครับทรมานสุดๆนะครับ
ใจอยากเขาละ
เออ แพ็คคู่เหรอ โอ้โห
เดี๋ยวกลับไปเขาเจ๊ไปทำอะไรกิน
ทอดส่วนมากครับไปทอดแหละทอดแกงส้ม
มีมีแร่ทำเค็มบ้างไหม
ไม่มี
นั่นนะ
ไปส่วนมากก็เข้าถังฟิตอย่างเดียว
พริกอย่างเดียวนะ
เออ
ไม่ได้กินมันเหลือก็เอากลับบ้านได้นะ
อืม
อืม
เข้าฟิตอย่างเดียว ฟิตไว้เวลาจะกินแล้วก็มาทำกินเงี้ยมันง่ายกว่า กลางวันไม่ไหวแล้วลบกะแมลงวันไม่ไหว สนุกเขาละ ดูเดี๋ยวนี้ เยอะๆ บอกเออดูซิ หมดยัง อ่าดีเด้อ เยอะดิ โอ้โห อืมอ่าดีเด้อ อายะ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  โอ้โหดู ใหญ่ๆครับ อืม อ่าดีเด้อ อายะอายะ เนี่ย โอ้ น้ำแข็งเอาน้ำแข็งโปะ เทน้ำออก อือหือ เกือบเต็มกระป๋อง อ่า โคเข้าวันแรกทริปแรกก็นี่แล้วครับ ตกอยู่ตรงนี้เองนะครับระเบียงบ้านเรา นะครับ ตรงนี้ทำ แสลมตอนนี้ก็เย็นแล้วครับ ได้เวลาเอาปลาไปทำกับข้าวกัน ฤดูนี้ก็แบบนี้นะครับ ของทุกปีครับยามเย็น ไปเดี๋ยวเรากลับบ้าน เดี๋ยวเข้าไปในบ้านเดี๋ยวก็ทำกับข้าวกันกินครับเดี๋ยวในบ้านเขาจะทำกับข้าวกันกิน นะครับก็นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับอ่ะ ให้ดูแล้วนะครับให้ชมแล้วนะครับบรรยากาศ นานนานๆครับก็จะถ่ายให้ชมนะครับฤดูนี้ก็จะ ปลาจะเข้ามาช่วงตอนเย็น ของทุกปีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาปลา แช่ตู้แล้วก็ทำส่วนนี้แล้วก็ทำกับข้าวกินกัน ครับขอบคุณครับที่รับชมเนาะ เดี๋ยวถ่ายให้อัปเดตให้ชมครับไข่ต้ม ไปลูกปะเข้าบ้านปะ ทำกับข้าวกินกันเนาะ